นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง ธัมมัง สังฆัง นะมัสสามิ ขอโอกาสครูบาอาจารย์ทุกรูป ขอถวายความเคารพท่านทั้งหลาย ขอส่งความปรารถนาดี ความเจริญในศีลในธรรมแด่พระคุณเจ้า ผู้ประพฤติวัตรก็ดี แด่พ่อออกแม่ออกทุกท่านทุกคนทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพดีใจหลาย ที่จริงมาจากอุดรก็อยากมาเยี่ยมอยู่ อยากมาเยี่ยม แต่ว่าเอาไว้ก่อน เพราะว่าเพิ่นก็นิมนต์แล้ว ค่อยมาเทื่อเดียวก็ได้ดอกนะ มาตั้งแต่มื้อเริ่มจนมันใกล้สิจบแล้วเนาะ จนมันใกล้สิจบละ ก็มีความในใจอยู่นิดๆ ว่าอยากถามอยู่คือกัน ที่นั่งอยู่นี่ ผู้ใดมาตั้งแต่มื้อแรก จนกระทั่งถึงมื้อนี้ มาแต่ประจำตลอด ยกมือให้เบิ่งแหน่นะ ตั้งแต่มื้อแรกเด้ ยกมือดู อีหลี อยากเห็นนะ โอ้ย มีคุณแม่ มาตั้งแต่มื้อแรกเด้ จนกระทั่งมื้อนี้ จนกระทั่งตอนนี้ คุณแม่ แม่ซี่ คุณแม่ พุ้นน่ะ อันเพิ่นนั่ง บ่แม่นอายุก็บักอย่างหลายบ่น้อนั่นเนาะ แล้วอันพระคุณเจ้าผู้ประพฤติวัตรล่ะ มาตอนไหน หรือหัวแต่มา หรือมาตั้งแต่มื้อแรก บ่มีบ่มาตั้งแต่มื้อแรก มีบ่ ขอเบิ่งแหน่ ทุกรูปเลยบ่ โอ้ย สาธุ จั่งซี้แหม มันจั่งคือ นึกว่ามานัดก็เอาสองมื้อสุดท้ายก็สิมานัดติ ว่าสิว่า มา มันจั่งแม่น คันคือครูบาอาจารย์เพิ่นอุตส่าห์เมตตาเฮาเนาะ เพิ่นเฮ็ดให้ เพิ่นให้ความสะดวกเฮานะ โดยเฉพาะพระคุณเจ้าเด้ ส่วนแม่ขาว ส่วนพ่อขาวแม่ขาว โอ้ย มาได้ชั่วโมงหนึ่งก็ดีหลาย มาได้มื้อหนึ่งก็แฮงแจ๋ว มาได้ตั้งแต่มื้อแรกก็นะ โอ้ อันนี้อัศจรรย์แล้ว อาตมาว่าอัศจรรย์นะ ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลาย จากใจจริงนะ โดยเฉพาะหลวงพ่อเจ้าอาวาส ผู้เป็นหัวใหญ่ หัวไม่ส่ายหางไม่กระดิก เพิ่นว่า แม่นอีหลี งานแบบนี้ เจ้าอาวาสต้องออกการออกงานเด้ เจ้าอาวาสต้องมีใจฮัก มีใจฮักอย่างเดียวก็บ่พออีก ต้องมีทีมเพิ่นนะ มีทีม มีครูบาอาจารย์ มีหมู่คณะ หมู่คณะฮักจั่งสิเฮ็ดได้นะ สถานที่นี้ อาตมาภาพนะ ได้เพิ่งบารมีของอาจารย์หลวงพ่อเจ้าอาวาสเพิ่น แล้วก็ได้กราบแทบเท้าบารมีองค์หลวงพ่อพุทธรูปองค์ใหญ่ แต่ละปีนี่ล่ะ มาญาติใบไม้กับแม่ออกพ่อออกเพิ่นไทบ้าน มาขอบูชา บูชาไปเฮ็ดปุ๋ยนะ เพราะฉะนั้นพอบอก พอท่านน็อตบอกว่า อันหลวงพ่อครับ หลวงพ่อ นิมนต์หลวงพ่อมาเยี่ยมมาเทศน์ โอ้ย ไป ไป ว่า <laughs> บ่หยังดอก อยากขอบคุณสถานที่เพิ่นนำนะ ที่หม่องนี้มีบุญมีคุณกับอาตมา หลวงพ่อเจ้าอาวาส ท่านอาจารย์เจ้าอาวาส มีบุญมีคุณโดยตรงนะ เพราะฉะนั้น ถ้าเพิ่นใช้สถานที่นี้จัดปฏิบัติธรรม อาตมาก็อยากมีส่วนร่วมในการอนุโมทนาบุญร่วมบุญ ท่านทั้งหลาย เข้ามาสู่ภาวะของท่านทั้งหลาย แม้แต่เริ่มตั้งแต่ครูบาอาจารย์ ท่านอาจารย์หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดธาตุ หมู่คณะทุกรูป ที่ได้จัดโครงการประพฤติปฏิบัติธรรม อำนวยความสะดวกแก่หลวงพ่อ หลวงตา ครูบา พระใหม่ก็ดีนะ ในครั้งนี้ ซึ่งได้ผลแถมก็คือ ได้พ่อขาวแม่ขาวได้มาร่วมประพฤติปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ <coughs> สุโข ปุญญัสสะ อุจจโย การสั่งสมบุญนำความสุขมาให้ คำว่าบุญ คือผลแห่งการกระทำความดี ทางกาย ทางวาจา ทางใจ ผลแห่งการทำความดีทางกาย ทางวาจา ทางใจ เรียกว่า กรรม แต่เป็นกรรมดี เพราะฉะนั้นผลแห่งกรรมดีนี้ ภาษาเราเรียกว่าบุญ เป็นบุญแท้ เป็นบุญ เหมือนอย่างท่านทั้งหลายกำลังกระทำอยู่ตอนนี้ เป็นบุญทุกวันทุกวัน เป็นบุญทุกลมหายใจ